คำเตือน คลิปนี้ผมใช้ iPad เป็นอุปกรณ์ในการวาด แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี iPad ก็สามารถประยุกต์นำวิธีการวาดจากคลิปนี้ไปวาดลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่นๆได้เลยนะครับผม อย่าปล่อยให้ข้อจำกัดมาเป็นอุปสรรคกีดขวางความฝันของเรานะครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Giant Smile Channel ครับ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้ว <laughs> ก่อนอื่นนะครับ วาดด้วยเรื่องกิจกรรมของเราที่วาดรูปที่พี่ชวนให้น้องๆ วาดรูปและส่งมาที่ Facebook Fanpage Giant Smile ซึ่งตอนนี้ปิดรับรูปไปแล้วนะครับผม ตอนนี้พี่ก็ส่งของรางวัลไปให้เพื่อนๆทุกคนแล้ว ส่วนคนไหนยังไม่ได้ก็ทักกันมาได้นะครับผม พี่ช่วยตามให้ทักกันมาที่ Facebook Fanpage Giant Smile อยากบอกว่าโปรเจกต์นี้นี่ทุ่มทุนสร้างนะครับผม ของรางวัลแต่ละชุดนี่ปาเข้าไป ห้าร้อย กว่าบาท เอาซะเหงื่อแตกเลยทีเดียว ต่อกันด้วยเรื่องดาบพิฆาตอสูรของเรากันเลยดีกว่า ที่พี่วาดค้างไว้ตั้งนานนมนะครับผม วันนี้เรามาวาดพ่อหนุ่มหัวหมู อิโนสเกะกัน ตัวนี้ character เขาชัดมากเลยนะครับผม เป็นตัวหนึ่งที่พี่ชอบมากเหมือนกัน ไม่รู้ซีรีส์นี้จะวาดได้สักกี่ตัวนะครับผม ยังไงก็ยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับผม มาวาดกันเลยดีกว่า อืม เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากส่วนหัวที่เป็นวงกลม อ่ะ ลำตัวเป็นครึ่งวงรี ประมาณนี้นะครับผม คราวนี้แบ่งส่วนหัวเป็นสองส่วนทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน ลำตัวอีกหนึ่งเส้นที่เป็นเส้นแนวนอน อ่ะ คราวนี้พี่สร้างอีก layer หนึ่งนะครับ เป็นเส้นร่างเนาะ เป็น layer เส้นร่าง อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเป็นสีอะไรดี สีส้มก็ได้ ฟืบ อ่ะ เอา layer ใหม่ไว้ด้านบนนะครับผม แล้วเราก็จะเริ่มจากโครงสร้างที่เราขึ้นกันไว้ ใส่คล้ายๆครึ่งวงรีครับ คลุมเข้าไปอีกทีนึง แล้วปาดโค้งเข้ามา ใส่ขานะครับโค้งๆ ประมาณนี้ อ่า และช่วงเอวก็เท่ากับเส้นที่เราร่างไว้เนาะ ใส่เท้าเป็นครึ่งวงกลม อ่ะ ใส่จักรแลนิดนึง และลากเส้นแขนยื่นออกมา ประมาณนี้ครับผม ได้แขนแล้ว ใส่มือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่า สองข้างเลย ฟึบฟึบฟึบ อืม เยี่ยงนี้นะครับผม ใส่ดาบเข้าไป ดาบพี่จะวาดส่วนของใบดาบให้มันยืดๆหน่อยนะครับผม เพราะดาบของพี่หัวหมูของเรานี่เขาจะมีความขยักขยักเนาะ อ่า ฟึบฟึบฟึบ มีดาบดีๆไม่ชอบก็ทุบให้มันบินให้มันเบี้ยวซะอย่างนั้นเนาะ พี่เล็กคน ใส่หูเข้าไป อ่า ประมาณนี้ ใบหูนิดนึง คราวนี้ต่อกันที่จมูกครับผม ใส่คล้ายๆสามเหลี่ยมอะครับ แต่ปิดมุมเขาหน่อยนึง อารมณ์ประมาณนี้นะครับผม ใส่รูจมูกเป็นสามเหลี่ยม อ่า เยี่ยงนี้เยี่ยงนี้ ต่อไปใส่ตาครับผม ลากเส้นนอนๆ แล้วก็โค้งเข้ามา มันจะมีความแบบแอบดูร้ายๆเล็กๆนะครับ ต้องบอกว่าร้ายๆเล็กๆ อ่า <laughs> อ่านผิด พูดผิดพูดถูก อ่ะ ใส่เขี้ยวโค้งขึ้นมา จะเป็นเขี้ยวของหมูป่าเนาะ อึ๊บ ใส่ตาเข้าไป ดวงโตๆประมาณนี้ ส่วนตาดำวาดไปคนละทิศละทางนะครับผม <laughs> เริ่มมีเขาแล้วปะล่ะ ใส่ เขาเรียกอะไรล่ะ ใส่ขนน้ำตาลน้ำตาลที่ชายกางเกง เป็นหยักๆนะครับผม ใส่สันมีด อ่า เป็นแนวเส้นของสันมีด แล้วก็ใส่ความบิ่นของดาบเขาเข้าไปนะครับผม เป็นช่วงๆ อีกข้างเหมือนกันเลย ใส่สันความคมของดาบไป แล้วก็ใส่ความบิ่นของดาบเป็นช่วงๆ อ่ะ มีดาบอยู่ดี พี่ก็เล่นเอาหินทุบซะบิ่นเนาะ ประหลาดคน ประหลาดคน อ่ะ ใส่นิ้วเท้า ต่อกันที่ใส่อารมณ์เขาเข้าไปหน่อยแล้วกัน ดูเป็นอารมณ์เกี้ยวกาด <laughs> ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ใส่ขยักของเส้นขนเขาเข้าไปหน่อยนึง จะได้ดูขนฟูๆหน่อยๆเนาะ ต้องบอกว่าขนกระเซิงกระเซิงสิ อ่ะ อารมณ์ประมาณนี้ ใส่หยักๆ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับผม ใส่เข้าไปเลย อ่า ใส่จักเล่ เกือบลืมเนี่ย อ่ะ ต่อไป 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 ใส่นิ้วมือ เป็นนิ้วหัวแม่มือนะครับผม อารมณ์เหมือนเรากำดาบประมาณนี้ มา อีกข้างหนึ่งครับผม นิ้วหัวแม่มือเหมือนกัน ฟึบ ฟึบ อ่า อย่างนี้ครับผม ต่อไป ต่อไปพี่จะปรับเส้นให้บางลงนะครับ ต้องบอกว่าให้จางลงสิ โดยการปรับ opacity แล้วก็สร้าง layer บนอีกขึ้นอีก layer นึง อ่ะ layer ล่างสุดก็ปิดไป สำหรับน้องๆที่วาดด้วยดินสอนะครับผม จังหวะนี้พี่ก็จะลงเส้นด้วยปากกาแล้วนะครับผม มา เรามาตัดเส้นกันเลย ลุย ความจริงตัดไปรอบนึงแล้วนะครับผม แต่เหมือนแบตหมด <laughs> ก็เลยตัดใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะอ่ะลุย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  ตัดเส้นด้วยปากกาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงสีกันครับผม มา เริ่มจากสีของผิวหนังก่อนดีกว่า เป็นสีเนื้อเนาะ สีเนื้อ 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 ฟึบ อ่ะ ส่วนไหนเป็นผิวหนังใส่เข้าไปเลยครับผม ต่อไปชายกางเกงครับผม สีน้ำตาล อย่างนี้ ต่อไป กางเกงนะครับผมเขาออกจะเป็นสีเทาอมน้ำเงิน อะไรประมาณนี้ครับ บอกไม่ถูกเหมือนกัน อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าน้องๆมีแค่สีดำก็ใส่สีดำไปก็ได้นะครับผม ไม่น่าเกลียดหรอก อ่ะ ต่อไปสีของขนนะครับผม ก็จะออกสีเทาๆ สักหน่อยนึง เทาๆอมเขียว และเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าน้องๆมีสีเทาอย่างเดียวก็ลงสีเทาไป ไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่ต้องให้มันเหมือนเป๊ะก็ได้ อย่าไปซีเรียสเราไม่ได้วาดประกวดซะหน่อย อ่า ลงให้ทั่วเลย เดี๋ยวขอปรับสีให้บางลงหน่อยนะครับผม ต้องบอกว่าให้อ่อนลงดีกว่า จมูกสีชมพู ใส่เข้าไปเลยครับผม ตาสีฟ้า ดูเป็นฝรั่งเนาะ <laughs> แล้วก็ในตาเป็นสีฟ้าเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง สันมีดสันดาบ ตรงตัวดาบนะครับผม จะออกเป็นสีเทาๆ อ่า อาจจะมีการตัดเงาสักนิดนึง อ่า จะดูวิงวับวิงวับ อ่ะ เป็นยังไงแล้ว <laughs> ดูเงาขึ้นมาทันใด ใส่สีเทาไปที่ด้ามมีดด้ามดาบซะหน่อยนะครับผม พี่ก็ติดว่าด้ามมีดตลอดเลย อ่ะ ต่อไป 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 คราวนี้เรามาใส่เงาสักนิดนึง ตรงหัวหมูของเรา อ่า เป็นสีเทาที่เข้มขึ้น ส่วนไหนโดนบาง ส่วนไหนโดนแสงน้อย ใส่เข้าไปเลย ปลายหู ปลายหูหมูของเราเป็นสีชมพูนะครับผม และสุดท้ายแก้มแดงๆ น่ารักน่ารัก <laughs> ประมาณนี้นะครับผม สำหรับพ่อหนุ่มหัวหมูของเรา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมกัน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันวันเสาร์ อย่าลืมรอติดตามชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ